สตอมาคะ
เออ เอากี่ฝักคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมนับภาษาอังกฤษสิวันมีกี่ฝัก
One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten.
Six ลืม six ละ one two three four five six ลืม six เอาใหม่นับใหม่
Six, seven, eight, nine, ten.
อืม
Four, อ้าวทำไมใจ
อ่าอ่าพูดใหม่สิคะ
มันใส่แบบนี้ได้
อืมแฟนคลับ
เฟนค่ะ
ฝาก
ฝาก
สตอ
ฟอด
จากเมืองไทย
จะจะใจ
มาให้อีเม
ไม่ มาแม่
มาให้ยายนี้จ้า
มาไม่นี่ยาเด้
เออ ขอบพระคุณหลาย ๆ จ้า
เย่ กบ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 กูกี
อ๋อแกกิน
จะจะกู
อ๋อ น้องหนูนาชอบสตอด้วยไหม
ไม่
อ่าตอนตอนเมื่อเมื่อเดือนก่อนจะไปเมืองไทยหนูยังกินสตอเลยค่ะ
อืมค่ะ
โอเคเอาเอาทำอย่างนี้สิอร่อยไหมอร่อยทำอย่างนี้ด้วยทำอย่างนี้ด้วยอร่อยค่ะแจ๋วแจ๋วโอเคแจ๋วแจ๋วอุ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอ่ะทำไมมันหนักนะคะพวงใหญ่เลยเหรอคะ
มามา
อืมเดี๋ยวมามาเอาขึ้นค่ะอันนั้นเดี๋ยวมามาเอาขึ้นค่ะ
มามา
พวงใหญ่มากเลยจ้ะ ขอบพระ
ตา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 
อ่า อ่ะ
ตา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 
อือสตอ ช่วง อยากโชว์ <laughs> ช่วงอยากอวด
มามามากินสุดอ
หมาไม่กินสตอหรอหมาหนูนาอะไรกินสตอ
ไม่
อืม
มากินสุดอ
อืม
มาใส่
โอเคค่ะ
มากินสุดอมาใส่จะกินสุดอ
อ่ะร้องเพลงได้ป่ะร้องเพลงอีกสักเพลงร้องเพลงหน่อย
พี่สัญญาแบบนี้พี่ไม่ต้องโหดพี่รักอวดรักอวดต้องเรียกมาแดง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 
งาน
นา
โอเค ป๊าป๊า
พี่สัญญาแบบนี้